สวัสดีครับ วันนี้จะแนะนำการลงทุนให้แก่นักลงทุนมือใหม่นะครับถ้าท่านมีทุนน้อยนะครับแต่ก็มีเงินสดอยู่นะครับท่านสามารถลงทุนได้ ใน ประเด็นดังต่อไปนี้นะครับ 1. ท่านควรจะเลือกบ้านที่ มีพื้นที่แล้วก็ทำเสร็จแล้วมีโรงรถ แบบนี้ลักษณะแบบนี้แล้วก็มี วิวทิวทัศน์แบบนี้นะครับถนนก็มีเสร็จเรียบร้อยนะครับไฟฟ้าก็มีพร้อมใช้อย่างนี้นะครับนี่คือประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2ท่านต้องเข้าไปดู ว่า ในบ้านเนี่ย มีพื้นที่ใช้สอยไหม เหมาะสมกับราคาในพื้นที่ใช้สอยไหม ท่านจะต่อยอดได้เท่าไหร่อย่างนี้นะครับ และประการที่3เข้าไปดูในบ้าน ว่าพื้นที่ในบ้านเนี่ยว่างไหม ลักษณะที่จะต่อสู้ กับ การขายต่อไป นะครับ ในลักษณะพื้นที่ของบ้านใช้สอยเป็นอย่างไร และประการที่4ดูพื้นที่ใช้สอยอย่างนี้นะครับ ประการที่5ท่าน ต้องดูว่าการทำบ้านเนี่ย มีลักษณะมั่นคงแข็งแรงไหม อย่าให้มีรอยรั่วรอยร้าวรอยแตกรอยซึมก็ถามเขาได้ว่าใช้อิฐอะไรทำถ้าอิฐแดงแล้วก็ตัดสินใจได้ ในส่วนหนึ่งนะครับ ดูได้ อันนี้คือลักษณะ แล้วทำไมผมจึงบอกว่านักลงทุนมือใหม่ นักลงทุนมือใหม่เนี่ยก็คือยังไม่เคยทำการลงทุนดังนั้นเนี่ย เมื่อคิดจะลงทุนเนี่ย ก็จะต้อง ทำแล้วให้มีเงินทำแล้วให้รวยทำแล้วให้ขายได้ ต้อง save ตัวเองอย่างนี้ แล้วจะลงทุนประเภทไหนล่ะ ก็คือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นี่แหละที่จะทำให้ท่านรวยเร็ว เพราะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการเป็นปัจจัยที่5แล้วเป็นปัจจัย4นะครับเครื่องนุ่งที่อยู่อาศัย นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องเลือกทรัพย์ที่ต่อยอดได้อันนี้คือผมแนะนำนะครับ แนะนำ วิวทิวทัศน์ต้องเป็นอย่างนี้ และประการที่การเลือกบ้านเนี่ย นอกจากท่านจะขายแล้วเนี่ย ท่านจะขายให้กับคนที่เขา ทำธุรกิจต่อได้ไหม ถ้าท่านลงทุนแล้วท่านสามารถขายให้คนที่มาซื้อทำธุรกิจต่อได้เช่นหอพักบ้านเช่าร้านกาแฟสำนักงาน อยู่ในใจกลางเมืองนะครับทำร้านค้าได้ ต่างๆนี้ท่านก็สามารถลงทุนและขายบ้านได้เร็วแล้วกำไรเกือบเท่าตัว อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าสนใจก็ลองมาดูนะครับ ลักษณะเรียนรู้จากข้อเท็จจริงได้ผมจะสอนจากข้อเท็จจริงเลยเพราะว่าบ้านนี้ผมก็ทำขายทำเองนะครับ2ชั้น3ห้องนอนนะครับ สนใจก็ติดต่อ 0961042195 0971061170 แถมแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นมุ้งลวดเหล็กดัดเคาน์เตอร์ครัว และถ้าใครโอนบ้านได้ในเดือน ธันวาคมเนี่ยจะแถมทองคำสมนาคุณให้ท่านอีกด้วย ขอบพระคุณครับ